โยมแม่เอ้ย <coughs> สินั่งสินอนสิยืนสิเดิน ให้มันอยู่ในอิริยาบถที่มันผ่อนคลาย <coughs> นั่งก็ผ่อนคลายนอนยืนเดิน <coughs> หรืออย่าทำอาหารล้างจาน หรือเราที่ทำงานบ้านงานยังงานวัดงานยัง ให้มันอยู่ในอิริยาบถที่มันผ่อนคลาย <coughs> แต่มันบ่ผ่อนคลายก็ปรับ ปรับให้มันผ่อนคลายมันความรู้สึกว่าผ่อนคลายกายก็อย่าให้มันกดทับกัน ท่านั่งท่ายืนท่าเดินท่าหยังต่างๆให้มันให้มีความผ่อนคลายพอดี ถ้ามันบ่ผ่อนคลายก็แสดงว่าธาตุมัน บ่สมดุล มีการกดทับกันในร่างกาย <coughs> เราก็ต้องเปลี่ยนท่าแล้ว ต้องอยู่ด้วยความรู้พร้อมตื่นพร้อม คือมีสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อย่างผ่อนคลายมีความรู้สึกตัวอย่างผ่อนคลาย หายใจเข้าหายใจออกก็ผ่อนคลาย ทุกอย่างให้มันผ่อนคลายแบบธรรมชาติธรรมชาติ ว่างภาระว่างภาระ ว่างอดีตว่างอนาคตละความเพลินละความเพลินในอารมณ์ภายนอกทั้งหลายทั้งปวง ตัดวิตกวิจารภายนอก เรื่องคนอื่นเขาแก้บ่ได้ที่แก้ได้ก็คือเรื่องของเฮา เรื่องภายนอกมันเป็นเรื่องโลกโลก เรื่องของเฮานี่แหละคือเรื่องธรรมะ นั่นให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในทุกปัจจุบันขณะ ที่นั่งที่นอนที่ยืนที่เดินที่กินที่ทำที่พูดที่คิด อิหยังมันผ่านมาก็สร้างทั้งตาเห็นรูปก็สร้างหูได้ยินเสียงก็สร้างจมูกดมกลิ่นก็สร้างลิ้นสัมผัสรสเปรี้ยวหวานมีหัวสร้างกายสัมผัสเย็นอ่อนแข็งก็สร้าง ใจสัมผัสธรรมอารมณ์ก็สร้างก็สร้างหัวมันสร้างหัวมันสร้างมันสร้างมัน อืมบ่ยินดีบ่ยินร้ายบ่ตัดสิน อืมแค่รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆรู้เปล่าๆยังผ่านมาไปก็รู้ซื่อๆรู้เปล่าๆก็คือรู้แล้วก็บ่ไปปรุงไปแต่งรู้แล้วก็บ่ต่อบ่เติมบ่เสริมบ่แต่งรู้บ่คิด รู้แล้วแล้วไปรู้แล้วแล้วไปเห็นแล้วแล้วไปฟังแล้วแล้วไปสัมผัสแล้วแล้วแล้วไป อย่าไปต่ออย่าไปเติม ผู้ใดที่โกรธที่เกลียดที่สร้างที่นินทาสรรเสริญก็ให้มองว่ามันเป็นสมมุติ เป็นสมมุติอย่าไปไหลตามอย่าไปยินดียินร้ายอย่าไปตัดสิน อยู่เพราะปานนี้โลกสมมุติอันนี้ ดีชั่วบ่ได้อยู่ที่เขาทำ มันอยู่กับใจเฮา ใจเฮาบ่ดีเขาว่าดีปานใดมันก็บ่ดีหรอก แต่ใจเฮาดีซะแล้วเขาสิว่าบ่ดีปานใดมันก็ดีอยู่คือเก่า เพราะนั้นบ่ต้องให้หมอดูหมอเดาบ่ให้ผู้ใดมาเบิ่งดอก ตัวเจ้าของเบิ่งตัวเจ้าของเองมีสติปัญญารู้เองใจเฮาเป็นจังได เสียใจก็ไปนรก สบายใจก็ไปสวรรค์ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ ลมเย็นใจลมเย็น ใจเย็นใจสบายผ่อนคลายบ่ยึดบ่มั่นบ่แบกบ่หาม บ่ถือรูปถือนามถือธาตุถือขันธ์ เราจะเป็นหนึ่งวางใจเป็นกลางอยู่เหนืออารมณ์เหนือสังขารได้มันก็นิพพาน เรารู้เราทราบสิ่งทุกอย่างแต่บ่มีเราครอบครองมันก็นิพพานได้ นิพพานชั่วขณะนิพพานชั่วคราวเป็นขณะขณะ ดับเย็นไร้ตัวตนเป็นขณะขณะ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างยิ่งเรื่องยิ่งข้างมาก็สร้างมันสร้างมันเออธรรมดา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  สั่นแค่นี้จังสั่นเองจังสั่นเอง ใจมันบ่ไปปรุงไปแต่งใจมันบ่ไปเกาะไปเกี่ยวใจมันอยู่เหนือ ใจมันอยู่เหนืออารมณ์ใจอยู่เหนือสังขาร เหนือดีเหนือชั่วเหนือสุขเหนือทุกข์เหนือบุญเหนือบาปเหนือผิดเหนือถูกเหนือได้เหนือ เหนือได้เหนือเสียเหนือจนเหนือรวย เหนือบุญเหนือบาปเหนือแพ้เหนือชนะ มันเหนือเบิดคือมันบ่ไปครอบครองทั้งเบิด ใจเนี่ยมัน มันเป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่ามันมันอยู่เหนือสมมุติเบิด มันบ่ไปอยู่ฝั่งใดนี่ ทั้งสองฝั่งทั้งดีชั่วสุขทุกข์บุญบาปผิดหวังสมหวังมันก็เสมอกันเบิดนั่นแหละ มันยังเป็นอย่างที่เกิดดับอยู่ไปยึดฝั่งใดก็ทุกข์เบิด ยึดฝั่งใดก็ทุกข์เบิดนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ดับไปมันก็ทุกข์คือเก่า บ่จีรังยั่งยืนดอก นั่นรับรู้รู้มันเห็นมัน แต่บ่ยึดมันรู้มันเห็นมันแต่บ่ครอบครองมัน ก็รู้เห็นตามมันมีมันเป็นได้ยินตามมันมีมันเป็นสัมผัสตามที่มันมีมันเป็น แต่บ่เป็นกับมันบ่ไปมีกับมันบ่ไปยินดียินร้ายตัดสินมัน อืมรับรู้อย่างเป็นกลาง คือเขานั่งรถผ่าน นั่งรถผ่านผ่านผ่าน เขาไม่ให้ความสนใจแต่ยังบ่ยินดียินร้ายบ่อินกับมันบ่ตัดสินมันก็บ่มี ต้องให้คนเป็นร้อยเป็นพันแต่แน่แต่บ่ให้ความสนใจ ใจมันอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก อึดอัดหลายๆขัดข้องขุ่นมัว อยู่กับลมเข้าลมออกหายใจเข้าผ่อนคลายสบายสบายได้ใจสงบเย็น หายใจออกผ่อนคลายสบายๆได้ใจที่สงบเย็น หายใจเข้าไล่เล่าไล่คิดหายใจออกไล่เล่าไล่คิด บ่มีเล่า บ่มีความคิดมีแต่ความรู้สึกตัว ผ่อนคลายเข้าก็ผ่อนคลายจะออกก็ผ่อนคลายจะเข้าก็ผ่อนคลายจะออกก็ผ่อนคลาย หายใจเข้าผ่อนคลายสบายๆด้วยใจที่สงบเย็น พอสุดลมก็พักประมาณสองถึงสามวินาทีสามวินาทีสองวินาทีอย่างต่ำ แล้วก็หายใจออก หายใจเข้าออกนี่มีความพอดี พอดีพอดีสบายสบาย ทำไมลมร้อนนี่คือลมทำลาย ทำไมลมเย็น เบาๆแผ่วๆนั่นคือลมสาง ลม แต่ลมอุ่น ลมพอดีพอดี ลมรักษา เพราะนั้นก็อย่าให้มันเกินไปให้มันพอดีพอดีเป็นลมรักษาเป็นลมบำบัดรักษา ลมคืออาหารของกายสติคืออาหารของจิต มีสติรู้เท่าทันอารมณ์บ่หลงไปตามอารมณ์ มี มีสติรู้มีปัญญาเห็นว่าอารมณ์มันก็บ่เที่ยงความคิดมันก็บ่เที่ยงเกิดเกิดดับดับเกิดเกิดดับดับอยู่นั่น มันก็แค่รู้แค่รู้ทุกอย่างคิดดีก็รู้คิดบ่ดีก็รู้ผิดหวังก็รู้สมหวังก็รู้ พอใจก็รู้บ่พอใจก็รู้ก็แค่รู้แค่รู้ อืมบ่ต้องไปเฮ็ดหยังก็แค่รู้มันก็ดับไปแล้ว รู้แต่บ่ต่อรู้แต่บ่ต่อ รู้แต่บ่ปรุงแต่ง รู้รู้อยู่ก็ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก บ่ส่งออก บ่ไหลตามมัน แหมจมอยู่กับเรื่องเก่า คิดเรื่องผู้ใดก็จมกับผู้นั้นคิดเรื่องอันใดก็ไปจมกับอันนั้นแล้วก็เลยแซ่เขาเรียกจมในอารมณ์ รถติดลม ไปใส่บ่ได้ จิตลงอารมณ์จิตแส่ในอารมณ์ถ้าเป็นอารมณ์ที่บ่ดีมันก็สิพาไปอบายภูมิสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน แต่มันติดอยู่ในอารมณ์ติดอยู่กับพุทโธพุทโธติดกับการฟังเทศน์ฟังธรรมติดกับพิจารณาเออมีเที่ยงแท้เลยลง มียังเป็นของเฮาตัวเฮาเลย เออบ่มียังยึดมั่นได้แต่อย่างเนาะตายแล้วก็เอายังไปบ่ได้เออตายแล้วเอาไปบ่ได้จักอย่าง เรื่องผู้อื่นที่ไปยุ่งเขายังเรื่องเรื่องผู้อื่นเรื่องดีชั่วเรื่องของเขาเรื่องผู้อื่นดีชั่วเรื่องของเขา อย่านำมาใส่ตัวเฮาเรื่องเขาเด้อ มันจะยุ่งนุ่งหนักในอุลาตามยถากรรมเขาเฮาก็สบาย อืม กรรมไผกรรมมัน แล้วก็มีบุญมีทำบุญสัมพันธ์ก็เฮาเข้ามาหา ก็ได้สนทนาได้ชี้แนะชี้นำกันไปว่ามีบุญสัมพันธ์เขาไปยุ่ง แนะนำกันไหนคนเฮา ก็สิทำบ่ทำเรื่องของเขา พุทธเจ้าว่าไงตถาคตเป็นในเพียงผู้สี่ทางนะ ตถาคตเป็นในเพียงผู้สี่ทางผู้สี่ให้แล้วที่เดินบ่เดินก็เรื่องของ ของไอ้ผู้ที่เพิ่นสี่ล่ะ คือยังไปหาหมอนั่นล่ะ ไปหาหมอ หมอเขาก็ถามว่าเป็นยังไงเขาถามคนไข้เป็นยังไงมีอาการจังไดถ้าคนไข้บอกอาการถูก ถูกต้องคุณหมอเขาก็จัดยาให้ที่กินบ่กินกันแล้วเขาคนไข้ล่ะทีนี้ แต่แต่คนไข้นี่ บอกอาการผิดเป็นโรคไข้หวัดก็ไปบอก ปวดหัวเป็นที่เนี่ยอาการผิดเขาก็จัดยาให้ผิดมันก็ไปกินมันก็บ่หาย แต่เขาจัดยาให้ถูกแล้วก็ไปกินตามหมอสั่งมันก็หายก็ดีขึ้น แต่ว่าโรคบางอย่างมาก็ไปหาหมอก็หายโรคบางอย่างไปหาหมอก็บ่หาย ก็ต้องหาวิเคราะห์วิจัย อาจจะเป็นโรคกรรม มันโรคกรรมสลาย นั่นแล้วเราก็ต้องสวดมนต์ภาวนาสร้างบุญสร้างบารมีเจริญทานรักษาศีลภาวนาแผ่เมตตา เหตุปัจจัยของแต่ละคนมันคือการในโลกนี้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กรรมในรูปแบบต่างๆกันอย่างที่เห็น สารพัด ทุกอย่างมันก็ต้องเข้าหาธรรมมีทานมีศีลภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ บ่มเพาะจิตใจให้มีความเยือกเย็นสงบเย็นให้มีความมั่นคง ให้รู้เท่าทันในกลเกมของอารมณ์ความคิด จนกระทั่งบ่เป็นทาสของอารมณ์บ่เป็นทาสของความคิด จนกระทั่ง รู้เท่าทันจนกระทั่งอยู่เหนือมันได้ เหนืออารมณ์ได้เหนือความคิดได้รับรู้มันแต่บ่ไปบ่มีเราไปครอบครอง อยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธอยู่กับลมหายใจเข้าพุทออกโธเลยอยู่กับ อานาปานคือรู้ลมเข้าลมออก บ่ไหลไป อยู่กับลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกจนใจลมจากลมยาวก็สั้นลงลมยาวก็ละเอียดลงละเอียดลงจนกระทั่งเข้าสู่ลมสุขุม เมื่อลมละเอียดสุขุมละมุนกายก็เบา กายก็เย็นต่อไป จิตก็เย็นกายก็เย็นจนกระทั่งลมทั้งลมทั้งกายทั้งจิตรวมเป็นเนื้อเดียวกันจนเข้าสู่ความสงบเข้าสู่ความว่าง ตามแต่กำลังบารมีสติสมาธิปัญญาของแต่ละคนที่จะทำได้ นี่ก็เป็น อุบายวิธี ที่จะ ทำให้เรารู้เท่าทัน กลเกมของกิเลสตัณหาอุปาทานอารมณ์ความคิดทั้งหลาย ก็ค่อย ประพฤติปฏิบัติไปทำไป เออ นั่นแหละ เรื่องคนอื่นเขาแก้บ่ได้ที่แก้ได้คือเรื่องเรื่องของเขาเรื่องภายนอกเป็นเรื่องของโลกเรื่องของเขาก็คือเรื่องธรรมะ เลิกเสือกเลิกเสือกเลิกเสือกเรื่องผู้อื่นเลิกยุ่งเรื่องผู้อื่น อืมยึดสำรวจใจตนเอง ว่าใจเขามันฆ่าอย่างเนี้ยนี่ฆ่าอย่าง อันนี้มันฆ่าใจอยู่อารมณ์เนี่ยมันฆ่าอย่างมันฆ่าอย่างมันฆ่า ฆ่ามันฆ่ากัน บ่ต้องไปแก้มันผ่านเลยผ่านเลยอยู่อารมณ์เข้าอารมณ์ออก ผ่านผ่านผ่าน เอียงก็สร้างกระทบกระทั่งกระเทือนก็บ่ได้อภัยเบิดอภัยเบิดอภัยไปให้เบิด อย่าเอามาเกาะมาเกี่ยวอย่ามาฆ่าใจ อภัยทานด้วยอภัยทานไปมันจบที่ใจ แก้ที่ใจจบที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจ อย่ามันเกิดที่ใจดับที่ใจจบที่ใจเมื่อใจมันจบแล้วมันว่างแล้วมันก็ว่าง ตัดกรรมก็คือตัดความปรุงแต่ง เลิกปรุงเลิกแต่งเลิกยึดมั่นถือมั่น ผ่าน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 อภัยทานไปปั๊บ แต่พอผ่านเลยที่พาเขาตกต่ำ เขาปล่อยได้ว่างได้มันจบที่ใจใจเขามันก็อยู่เหนืออารมณ์เหนือสังขาร ใจก็พ้นจากสมมุติมายา นะใจอยู่เหนือโลก เมื่อเป็นใจ คุณเนี่ยใจพระอริยะคุณเนี่ยอย่างน้อยก็มีใจ ที่พระพุทธพธิดา ใจสวรรค์ใจนิพพานใจผู้สูงแล้ว ใจที่อยู่เหนืออารมณ์คือใจที่เหนือโลกแล้วมันสูงแล้ว ก็พัฒนาใจขึ้นสู่ใจ มนุษย์ใจเทพบุตรเทพธิดาใจอริยบุคคล อ่าเลื่อนพ่อเลื่อนทำบุญรักษา เสียงธรรม ภาคอีสานท่านให้พ่อออกแม่ออก และโยมแม่ตลอดจนญาติโยม ที่เป็นบ่อไม่ออกโยมหญิงโยมชายทั้งหลาย พิจิตพิจารณา นำไปเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจ จะได้ อยู่ในโลกนี้ได้อย่างบ่หลงโลกจนเกินไป ให้รู้เท่าทันโลกก็คือรู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็ดี เป็นผู้แจ้ง ชัดในอารมณ์ประจักษ์แจ้งชัดด้วยปัญญาในอารมณ์เข้าใจในอารมณ์ตามเป็นจริง เห็นว่าอารมณ์ทั้งหลายความคิดทั้งหลายก็บ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาบ่แม่นเราของเราตัวเราบังคับบัญชาผู้ใด ต่อไปก็ที่บ่ไปสอดแทรกในอารมณ์ อะไรมันเกิดขึ้น มันเนี่ยปล่อยให้มันเกิดเองดับเองตามธรรมชาติของมัน อย่างก็แค่รับรู้แต่บ่ยึดข้อง รับรู้รับทราบ สิ่งที่มีที่เป็นการกระทำคำพูดความคิดบ่แม่นบ่มีเราของเราตัวเรา ตัวอย่างมันเป็นแค่ สภาวธรรมที่มันผ่านมาผ่านไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คืออย่างฝนตก ฝนตกฟ้าฮ้องแดดออกลมพัด ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดดับเกิดดับผ่านมาผ่านไปของมันเอง แต่ว่ามีความคิดไปปรุงแต่งแต่ว่าไปปรุงไปแต่งไปต่อบ่ไปให้ความสนใจ ว่าไปแค่กับมันบ่ไปอินกับมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ <coughs> ดับไปดับไปดับไปของมันนี่ มันก็อยู่กันคนละฝ่ายคนละส่วนมันอยู่เหนือสังขารอยู่เหนืออารมณ์ นั่นแหละคือใจ เข้าถึงพุทธะเข้าถึงพระที่ใจพระรัตนตรัยแล้ว เอวังก็มีแต่ประการราชนีแล พ่อไรเล่าพุทธบาทวัดป่าเชตวันเอวังก็มีแต่ประการราชนี